สัสดีท่านผู้สุมถือว่าเป็นข่าวดีฐานนายกรัฐมนตรีฐานพันคำวิภาวรได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมาักสาขาวิชารัฐศาสตร์จกที่ว่าก่อนหน้านี้ฐานท่องรุ่นศรีสุริย์อดีตนายกงรัฐมนตรีซึ่งในตอนนั้นพันเป็นนายกรัฐมนต,ตนนนนนรนตีเป็นเองก็ได้รบไปปริญญาบริหา,ารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมาักการจัดการในวันที่6กกกฎาคม2016ที่ผ่านมา ปรวธา,านท่องรุ่นสีสุดิตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเพื่อเองก็ได้เดินทางไปทีมาวิรัยเทคโนโลยีราชสมุทรอีสานวิทยาเขตคอนแกนเพื่อวารับปริญญาบริหารธุรกิจรุษบัณฑิตกิติมศักการจัดการทีมาวิรัยเทคโนโลยีภาคอีสานในมีมติีมอบให้การเดินทางของฮับปริญญาดังกล่าวในครั้งนั้นือวเแมนโอกาสเดียวกันกันกบการเดินทางเยี่ยมยามไทยอย่างเป็นทางการ นคคหลวงมังกรราชนาจักรไทยในวันที่หาวันที่6กก2016แต่ที่ว่าในปัจจุบันนี้ทานทองรุ่นซีสุริตเองทานกอเลยเป็นประธานประเทศเป็นทีมห,หอยแล้วส่วนว่าทานพันข้ามิภาวันก็เป็นนายกรัฐมนตรีแห่งโซโปโปลาจะสำหรับทานนายกรัฐมนตรีพันข้ามิภาวันที่ว่าทานเองก็เลยหาปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมาศส,สาขารัฐศาสตร์ จ้ได้โอกาสที่ทานพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีแห่งโซโปโป,โป,โปโลาได้ไปเยี่ยมย่ามราชนาจักรไทยอย่างเป็นทางการระว,วันที่1นาที่2มิถุนา2 0ง2นงทานพันคำวิภาวันนายกรัฐธมนตีแห่งโซโปรป,โปโลาก็ได้เขา้ารับปิญญารุศรีบรรัณฑิตกิติมาศักสาขาวีซ่ารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเมโจราชนาจักรไทยในวันที่หนึ่งมิถุนา เนื่องจากว่าท่านมีผลงานดีเรียนในการบริหารการพัฒนาประเทศศาตร์ในระยะที่ผ่านมาซึ่งมอบโดยท่านวีรพลนท์ทองมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยเมโจดาชนาจักร,รไทยโดยท่านพัดข้ามมีภาวันนายรัฐธนรรมตีแห่งโซปอรว์วก็กดเอขึ้นกาวข้ามขอบใจที่มหาวิทยาลัยเมโจมอบปริญญา,าดุษฎบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชารัฐศาสตร์ ส่งปริญญาดังกก่าแมนมีความหมายมีมิมตรมิที่สําคัญอย่างยิ่งเป็นการประกอบส่วนเขาในการเสริมขายายสายพวพันมิตรภาพลาวไทยไทยลา่าทานบานไก่เฮือนเคี่ยงที่ดีที่มีความจบความดีความงามระหว่างสองประเทศล่าและไทยคำาสพุดีที่ก่าเถึงข้าพเจ้าแท้จริงแล้วแมนผลงานรวมบูคณนะ เื่อหนุ่วมงานทุกระรับของข้าพเจ้าและอันสำคัญยิ่งยิ่งแมนการสนับสนุนของปสสระชาชนฐานพันคำวิภาวันนาย,ยงรัฐมนตรีแห่งโซโวไบ้กล่าในหกามิิยาไยเมโจเป็นมหาวิยาไยที่เ่าแกมีสื่อเสียงและมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานแห่งหนึ่งของไทยซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาก่อสร้างบุคลากรที่มีความหูความสามารถและมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ลายหุ่นคนมาแล้วนอกจากนี้มหาวิทยาลัยเมจโจยังมีการห่วมมือทางด้านวิชาการโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนการเฮียนการสอนในการสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรกับมหาวิทยาลัยของลาาในการก่อสร้างทรัพยากรมนุษย์ละแสดงความหวังว,าว่ามหาวิทยาลัยเมจโจจะสืบต่อเพิ่มทวีให้การห่วมือกับสถาบันการศึกษาของสซปร,ปรลาาเพื่อช่วยซุกยู ยกสูงคุณภาพของการเรียนการสอนและการขดขั่ววิจัยต่างๆห้ไในมาตรฐานของสากลเทอรากานอกจากนี้แล้วทานพันคำวิภาวรรน,นายกรัฐมนตรีแห่งโซลโปลาวก็ได้เดินทางเข้าไปเยี่ยมย่ามทานนายกรัฐมนตรีแห่งราชนาจาักรไทยทานปยุกจันโอซาในโอกาสนี้ทั้งสองทานก็ได้ศึกษาข้อมูลวันทีหน่หมิถุานายน2022 โดยทานประยุกต์จันโอซาห,หน้าย,ยงรัฐมนตรีแห่งาศนาจักรไทย้อมด้วยพันรยาให้เกียรติตอนรับและน้ำผ้าทานพันคำม,มีผ้าวันหน้ายงรัฐมนตรีแห่งโซปรลรวพร้าอมด้วยพันรยาเยับส้มว,ว่าง,งานแสดงศิลปะหัตกรรมที่ตึกสันติไมตรีถ้ำเนี่ยมรัฐบาลเจ้าเมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้วก็หูซึกพิจินดีและก็หูซึกมีความอบอุ่น ยามใดมีตรภาพเล่าไทยก็ยังคงเหมือนคงทนุแกน2ผู้นำสอพันยาก็ได้มีความหักความแพงต่อกันเห็นแล้วก็มีความหูสึกที่ดีหลายขอให้ประสชน2สองศาสตร์เล่าในไทยไทยเล่าจงหักแพงสวยเลือเชิงกันและกันตลอดไปขอบใจสำหรับการติดตามหับสม้มขอบใจสำหรับการกดไลค์หรือแช่หรือกด subscribe ขอบใจให้หลายสบายดี ขอบใจที่ทานติดตามรับส้มขอบใจที่ทานกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel